สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวสวนองุ่น บ้านเทิดไทย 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 ตำบลบ่อภาคนะครับอำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เอามาเที่ยว
ตอนนี้ไม่มีอะไรขายนะครับ มีแต่องุ่นชม และก็ไม่มีขายด้วย หมดรุ่น หมดรุ่นสุก ได้นะครับ ลงไปถ่ายรูปได้เลย
ตอนนี้ไม่มีอะไรขายไม่มี มีแต่ให้ชมอย่างเดียว
แต่รอองุ่นสุกก็น่นแหละสิ้นเดือน
ไปดูองุ่น
มาเด้อ ที่ข้ามเด้อรถชนเด้อ
นี่เป็นพันธุ์องุ่นบิวตี้ ชิตเลต
มาใหม่
อ่านถูกว่าไม่รู้ นี่ครับ
พวงไหนสวย
ตามป้ายเลยครับ
ดูต้นพันธุ์ไปทางนี้
ยังไม่ได้ไปดู
จะถ่ายรูปก่อนทางโน้น
มีต้นพันธุ์ขายด้วยเหรอครับ
มีครับ
อ๋อ
ป้าถามลุงเขาเลย
ฮะ
ถามลุงเขาเลย
ถามเลย
อะไรนะ
สัมภาษณ์ลุงเขาเลย
สัมภาษณ์ดู
ขายให้มันมีเยอะๆเนี่ย
โอ้ตรงนี้ ปลูกนานยังครับเนี่ย ตรงเนี้ย
อันนี้6 ปีแล้วครับ
6 ปีแล้ว
6 ปีแล้ว
โอ้โห ผม เมื่อก่อนผมมาเป็นบัณฑิตอาสาอยู่บ่อภาคเนี่ยแต่ว่า นานแล้วตั้งแต่ปี43นู่นน่ะที่ผมมาเป็นอยู่
ก็เป็น43
ครับ20
43ช่วงนั้นผมยัง ไม่ได้ปลูกองุ่น
ครับ
นี่เพิ่งมาปลูก เมื่อก่อนทางนั้น
ผ่านผมก็ผ่านเส้นเนี้ยไปแถวไปน้ำตกอะไปอยู่2 รอบขึ้นไปบนภูอะไรเงี้ยเวลาใช่ครับ
ภูสอยดาว
ฝนจะตกใช่ไหมครับเนี่ยเสียงเนี่ย
มันไม่แน่ใจครับมันก็ร้องไงทุกวัน แต่ไม่เคยตกมันตกหลายวันมาละ3 4 5 วันมาแล้วมั้ง
อ๋อ นี่ครับองุ่น พันธุ์อะไรนะอะไรนะครับไอ พันธุ์อะไรนะฮะชิอ่าน
Beauty Seedless
บิวตี้ซิเลต พันธุ์บิวตี้ซิเลตนะครับ
ครับ
นี่ มีน้ำ ก็ให้
นี่ไม่ดกนะครับ
ไม่ใช่ลูก
รุ่นนี้ไม่ดก
ปลูกได้ประมาณ6 ปีแล้วนะครับที่ ลงเขาปลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ว่าน้ำที่ขึ้น ที่ว่าเอามาใช้นะครับ เนี่ย มีน้ำนะครับ นี่ น้ำจากธรรมชาตินะครับ เดินดูใกล้ๆกันดีกว่า อันนี้คือยังเก็บไม่ได้นะครับเขายังไม่ให้เก็บ นะครับ ส่วนองุ่น
เดินลำบากมาก
ยังเก็บไม่ได้ยังไม่มีขายนะครับ ที่เห็นเนี่ย
ถ่ายรูปเสร็จแล้วพาไปได้แต่ลูกร้อง
มาทั้งทีก็ได้องุ่นติดมือไปอยู่บ้านเลยเขาบอก
อันนี้องุ่นนะคะอันนี้สตอ แกบอกเห็นแล้วเหรอบอกอ่ะ
ช่วงนี้ในช่วงงดน้ำ
โอ้ช่วงนี้
งดยาทุกอย่าง
ช่วงนี้
ประมาณ
งดน้ำงดยา
สวรรค์กระสุก
เพื่อที่
ถ้าวันน้ำเนี่ยเขาต้องลดตรงนั้นนี่
เอาไว้รอ สำหรับการเก็บเกี่ยว
ตอนนี้ไม่ลดนะครับงดละงดเพื่อให้องุ่นสุก
รุ่นต่อไปนี่นะครับ นี่ก็รอให้องุ่นสุก
ถ้าน้ำเยอะองุ่นก็จะแตก
นี่ครับ <laughs> น้ำเยอะองุ่นแตก
ไม่ลดตามร่องเลยครับลดไปหมดเลยครับนี่ ลดไปหมดเลยตรงนี้ก็ลากกันไปถึงกันหมดแล้ว
เททิ้งมาให้ทิ้ง
ไอ้ตรงนี้มีอยู่3แถวนะครับ
เต็มมาเต็ม
3แถวมีแถวล่าง
ถ่ายแล้วจะได้กลับบ้านแล้วฝนจะตกแล้วเด้อ
นี่แถวไปข้างล่างแถวล่างครับตรงนี้แถวกลาง
ลองอยู่นี้ไม่รู้กี่วัน
เอามี4แถวครับอันนี้อีก1แถวนะครับ ก็จะไม่ได้มีตลอดทั้งแถวนะครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวไปให้ดูลำต้นเนาะนี่ลำต้น ที่นี้ งดน้ำนะครับงดยา เพื่อรอการเก็บเกี่ยวนะครับ เขาบอกว่าถ้าให้น้ำตอนนี้ผลมันจะแตก นี่นะครับ แม่ต้นสวยจัง
ขายหมดรุ่นที่สุกหมดไปแล้ว
นี่ อันนี้แถวบนสุดนะครับ
บางคนไม่ดกดกดก
นี่
มันจะออกทุกกิ่งอันนี้มันยังไม่ออกเลยนะบางกิ่ง กิ่งละ2 พวงคิดดูดิมัน
สวยงามครับ โอ้โหนี่ ดูเลย ผมเคยไปเที่ยวที่อุตรดิตถ์นะครับ แถวแถวทองแสนขันนะครับผมจะมี สวนองุ่น เอ้ยไม่ใช่สวนองุ่นไร่องุ่นคานาอันนะฮะ <laughs> ก็จะมีแบบประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เขาจะปลูกเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ไปดูอีกที่หนึ่งกันดีกว่าเนาะไป
2 ปีไม่เกิน3 ปีขาดไม่ขาดก็ต้องเปลี่ยน
โอ้อันท้ายอย่างนั้นมีการเปลี่ยนหนึ่ง
เพราะมันจะทึบเห็นไหม
กิ่ง พันธุ์นะครับ
เริ่มประตูตะไคร่น้ำจับมันจะไม่ได้แสง นั่นแหละตรงนั้นเป็นแก้วมังกรหมดนั่นแหละ ไม่ไหวแก้วมังกร ต้องปลูกองุ่นแค่
มีกิ่งพันธุ์จำหน่ายนะครับ
ไม่กี่ต้น ก็ได้เงินไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
อันนี้เจ้าเอาเบี้ยมันหรือเจ้า
นี่แหละเนี่ยตัวนี้แหละที่ไปปลูกไปลงดินนี่นั่นแหละ
บ่เจ้านี่
ใช่ก็เอาตาจากตรงนี้ไปเสียบ สมมติเราจะเอาพันธุ์นี้ แล้วก็เอาตาอะไรเงี้ยนะ
อันพูดเนี่ยมันต้นนี้เบี้ยนี่เนาะ
เขาจะใช้
ก็นั่นแหละ
องุ่นป่าเป็นตอในการ
ต้นปลาแหละนั่นแหละ
ต่อกิ่งนะครับ
ใบจะไม่เหมือนกันติดกัน
เพราะว่าองุ่นป่าจะมีความทนทาน แล้วก็ โคนต้น มีความ
ต้องวันที่ 10 มกราคม 61คือว่าวันที่เอาลง
แข็งแรงกว่า นะครับ
ที่เราปลูก
ดิน อืม
อยากซื้อมาปลูก
เรียบร้อยหมดครับ
ตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ <laughs> คืออยากปลูกอย่างเดียวแต่ไม่รู้เรื่อง
ขายกิโลเท่าไหร่คะเนี่ย
หน้านี้เราขายบิวตี้โลละ100กับปีใหม่โลละ200แต่อันนี้ เฟรมนะครับคนละสายพันธุ์อันนี้หน้านี้เราขายโลละ150
ค่ะ
ปีใหม่300เฟรมจะกรอบกว่า อร่อยกว่าแต่ไม่มีอมเปรี้ยว แต่ตัวนี้สุกยังอมเปรี้ยวอีก 10% หวาน 90%
อ๋อลูกนี้เหมือนกัน
นี่เราจะปลูกสักมาเข้า เวลานักท่องเที่ยวสั่งอาหารอาหาร หน้าหนาวใต้โรงองุ่น
หน้าหนาวคนมาเยอะใช่ไหมครับ
โอ้เยอะฮะที่นี่เยอะ ที่รถไม่ดีที่จอดอะ
ติดตามดูคลิปได้ในช่อง YouTube คุณชายสบายๆนะคะ เอาคลิปไปลง
ของเรานี่มา ช่อง3ช่อง5ช่อง9ช่อง7คำลนนี่มา โอ้หลายฮะออกหลายช่อง
พิษณุโลกไม่ค่อยมีสวนองุ่นนะครับ มีแต่น้อย
ใช่ ไอ้นี่ก็ไปออกนี่พี่โลกเราก็ออกนะที่ ปลูกอยู่ปีที่2ที่3อะไรเคเบิลทีวีอ่ะ
อ๋อ
ของพี่โลกอ่ะ
อ๋อ
MSS นี่โอเค
มีไก่น้อยด้วยมีไก่อยู่ในกะละมัง
โอเคครับโอเคครับ ก็ไปคลิปด้วยองุ่นนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันได้นะครับผม ชาติการครับอำเภอชาติการ เส้นทาง ไปน้ำตกภูสอยดาวครับ อยู่ข้างทางครับมาถึงก็เห็น จะมี เห็นเลย เห็นว่าเป็นเรือนเพาะองุ่นนะครับ
ไม่แห้งครับดีเนี่ยเราลงเพื่อ
โอเค
บอก
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ปานมา